Yes yes
What the fuck?
ก็ต้องขอสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยเลยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกม Roblox นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ map ที่มีชื่อว่า Blox Fruits นั่นเองนะครับผมอัปเดตที่ 15 นั่นเองนะก็วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็จะสอน พาไปโลก ทะเลที่ 3 นะครับผม ก็อย่างแรกนะครับผมเลือกฝั่งก่อนนะ Congratulations level 1500 ready to go อะไรเนี่ย next world Talk NPC อะไรวะ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนดาบก่อน ขั้นตอนแรกนะครับผมให้เราไปที่โคลอสเซียมนั่นเองนะ ให้เราไปที่โคลอสเซียมนะครับผมมันก็บอกอยู่นั่นเองนะ ไปเราไปที่โคลอสเซียมเลยนะครับผม ว่าผลกูก็บินได้นี่หว่าโอเคตอนนี้เราก็มาถึงโคลอสเซียมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมให้เรามาตรงข้างล่างนี้เลยนะ เนี่ยมาตรงข้างล่างนี้เลย ให้เราคุยนะครับผม King Red Head ให้กดคุยนะครับผมโย่ อะไรเนี่ย ฉันเศร้ามาก ทำไมแอดมินcan you go อะไรเนี่ย
What the fuck?
โอเค อะไรเนี่ย ใครที่แปลออกก็แปลได้นะครับผม ใครนะ นั่นใครแอดมินเหรอนั่นน่ะ นั่นแอดมินหรือ เดี๋ยว ไปนึงใจเย็นแอดมิน มา มึงมาแอดมิน กูจะฆ่ามึงอีกเดี๋ยวด่าไม่ใช่ บ ก็น่าจะเป็นแอดมินละมั้งเนี่ยคนเนี้ย ตกทะเล แอดมินเอ้ย มีฮาคิสังเกตทำไมไม่เปิดโอ้ยเดี๋ยวแอดมินปลิว แอดมินปลิวนะครับผม ให้เราสู้กับแอดมินนั่นเองโอ้โหดูเดือดดูเดือด แอดมินเถื่อนจังวะ แอดมินเถื่อนมาก ปั๊บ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 ปิวเลยตกทะเลไปซะ เก่งเลยแอดมินเอาตกอีกแล้ว ตกไหวยังวะ เอาไปกินน่ะ เฮ้ยแอดมินก็ไม่ได้โหดนี่ว่าโอ้โหนึกว่าจะเก่ง นี่เรียบร้อย เจอ meteor อีกรอบ เจอ meteor ปั๊บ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 เฮ้ยแอดมินจะตายแล้ว อุ้ยโดนเต็มๆเลย ตกทะเลไปอีกรอบ แม่แอดมินตกทะเลบ่อยบ่อย เฮ้ยวัดเอายังสู้ไม่จบเลย อะไรเนี่ย เอาลืมเปิดเสียงเกม เฮ้ย เอาว่าแอดมินปะทะแอดมิน ไม่แต่งตัวเฟี้ยวจัด เอาว่ะดูเดือดเลือดพล่าน อ้าวคนนี้เป็นอะไรแล้วเนี่ยเอา ดูน โคตรเฟี้ยวโคตรเท่ เฮ้ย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  โดนฟันรัวๆโดน skill ตัดหัว อ๋อไม่ใช่ นึกว่าตัดหัว ไอเนี่ยพาไปไหนอะ เอา แล้วเราไม่เสียจากคิง นะครับผม ไม่อะไรเนี่ย this mail มันให้ไปหาใช่ไหมมันให้ไปหาคนช่วยเหลือนะครับผม คนช่วยเหลือเดี๋ยวกูปิดเพลงไว้หนึ่ง ไหนไปทางไหนวะ มันบอกว่าที่กรีนบิดนะครับผมที่กรีนบิดมาเลยลุยลุยลุยผลไม่ก็บินช้าจะจัด โอเคพอเรามาถึงกรีนบิดแล้วใช่ไหมมันได้ทำอะไรละวะ มันให้เราทำอะไรวะมันให้เราทำอะไรมันให้มันอยู่ตรงไหนอะ คนอยู่ตรงไหน คนอยู่มองไหน อ๋อโอ้โห กูหาตั้งนาน Jesus Christ โอ้โหมันอยู่ตรงท่าเรือนะครับผมมันอยู่ตรงท่าเรือ นี่นะครับผมมิสเตอร์กัปตัน กดคุย I can take you to the third sea. Would you like to go? Yes yes Teleporting โอ้โหเรียบร้อยครับผม เรียบร้อยนะครับผมอัพเอ้ยไม่ใช่โลกเอ้ยทะเลสามนะครับผมโลกก็เชี่ยละทะเลสามนะ วิ่งช้ามากเลยนี่นะครับผมทะเลที่สามนั่นเอง มีผลใหม่ด้วยนะมีผลใหม่ด้วย ไหนนะไหนนะอยู่ไหนนี่ครับผมมีผลกิโลสปินเลโก้ ฟอลคอนนะครับผม แล้วก็มีอีกนะมีอีกนี่ผลเพชร ผลเลิฟ แล้วก็ผลประตู แล้วก็ผลอะไรอีกอะ ผลวีนมนะครับผมโอ้ผลเยอะจะจัดผลเยอะจะจัดอัปเดตนี้ผลเยอะมากครับผมผลเยอะมาก แล้วก็ secret ได้เยอะๆนะครับผม น่าจะต้องไปหากันนั่นเองนะก็ว่านะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านั่นเอง See you again ครับผม บ๊ายบาย